สวัสดีครับ พบกับ Channel Trader Slot วันนี้เรามาอยู่กันใน EP ที่ 86 กับทุน 118 เหรียญนะครับ วันนี้เป็นวัน OTC นะครับ เป็นช่วงเช้า ระหว่างนี้ผมก็ตีแนวรับแนวต้าน รอไว้แล้วนะครับ ก็รอ กราฟแท่งเทียนมาทดสอบแนว GU ก็รอแท่งนี้ปิดโดจินะครับ ปิดใต้แนว จังหวะนี้เขาไม่ได้ปิดใต้แนวนะครับ แต่ว่าออเดอร์เนี่ย แท่งปัจจุบันกระโดดแก็บเปิดใต้แนวต้านนะ ผมเลยใช้จังหวะนี้กดลง คู่ต่อไปเนี่ยเป็นในช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับ EUR USD กราฟเนี่ย test แนวต้านนะครับ มีการ reject เล็กๆนะครับ มองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าผมเห็นอยู่ ผมกดเข้า 2 คู่เงินพร้อมกันเลย แต่ดูแล้ว GU นี่น่าจะไม่รอดแล้วนะครับ เพราะว่า แนวนี่มีความกว้างนะครับ อาจจะวิ่งขึ้นหา แนวถัดไปเลย เหลือ EUR USD นะครับ จะ ไหวหรือเปล่า ก็ รอดตัวไปนะครับ แพ้ 1 เสมอ 1 เกือบแพ้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ GU ก็วิ่งหาแนวต้านถัดไปแล้วนะ วิ่งแรงด้วยซะด้วยนะครับ เพราะว่า ความชันของกราฟที่ขึ้นไปแล้วก็เขียวทุกแท่งเลย อาจจะไปรอที่แนวสำคัญข้างบนเลยนะครับ ที่ผมตีเส้นไว้ ปล่อยเขาวิ่งไป จนหมดแรงก่อนนะครับ UH ตอนนี้เกิด Fake Breakout นะ ไม่รู้ว่าแท่งนี้จะปิดเป็นโดจิเขียวหรือเปล่า UZ มีแนวรับ EU ก็ยังไม่ ได้รูปแบบนะครับ แนวใกล้เกินไปครับ UZ ตอนนี้กราฟ ลงมาเทสแนวรับสำคัญแล้ว รอดูว่าแท่งนี้จะปิดบนแนวได้หรือเปล่านะครับ เป็นกรอบ sideway ใหญ่ๆ ภาพใหญ่นะครับ เป็นกรอบ sideway มีแนวรับรออยู่นะครับ 2 เส้นที่ผมตีไว้ คาดการณ์ว่าแรงซื้อน่าจะรออยู่เยอะเลยนะครับ มีการ reject ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สัญญาณแรงซื้อเข้า ไม่ไหวนะครับ ทะลุไปแล้วนะครับ ถ้าทะลุ แนวรับ2เส้นมาผมก็จะหา จังหวะ follow ตามเทรนขาลงนะ รอเขายืนยัน แนวรับ เก่าเปลี่ยนเป็นแนวต้านใหม่ก่อน อีกสักพักนึงนะครับ รอดูแท่งสีเขียวแท่งนี้นะ ปิดใต้แนวได้หรือเปล่า ตอนนี้ ขึ้นไป reject แล้วแรงขายแล้วก็ ลงมาแล้วนะครับ ถ้าเขาปิดเป็น doji จะ สวยงามเลยนะ ปิดใกล้ๆแนว อีก 5 วินะครับ ว่าจะปิดแท่งยังไงนะ ก็ปิดแท่งไม่ใช่โดจินะครับ ปิดเนื้อเทียนเยอะมากแบบนี้ แท่งนี้ต่อให้กดขึ้นไปเขาขึ้นไปรับแรงขาย ที่แนวต้านก็ไม่น่ากดแล้วนะครับ คู่อื่นก็ ยังไม่ได้เข้าใกล้แนว ที่ผมคาดการไว้นะ มี EU นี่จะ ตามเทรนได้หรือเปล่า ขาขึ้นนะครับ ตามเทรนขาขึ้น ตอนนี้ทะลุแนวต้านย่อย ขึ้นมาแล้วนะ หรือจะกลายเป็น fake breakout นะครับ แดงลงมาแบบนี้ อาจจะเป็น แดงกลืนกินยืนยันกับตัวก็ได้นะ รอจบแท่งนะครับ รอเขาสรุป ออกมาก่อน ตอนนี้เขา กลับขึ้นมาปิดเขียวนะ คือ ปิดใกล้แนวต้านนะครับ ถ้าแท่งนี้ขึ้นไปรับแรงขายก็น่ากดอยู่นะ ปิดแก็บพอดีเลยนะครับ ผมเปิด SMA 5 นะ ก็มีสัญญาณว่าจะลงต่อนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวรับเก่าที่แข็งแรงนะครับ แต่ถูกทำลายไปแล้วนะครับ แท่งแดงเนี่ยยืนยันแนวต้านนะ มองว่าอาจจะแท่งเขียวเนี่ย มองเป็นการกลับตัว ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าผมมองว่าแรงขายเนี่ยทิ้งไส้ยาว แท่งปัจจุบันอาจจะวิ่งลงล่างต่อนะครับ ก็สวยงามนะครับ จบออเดอร์ นี้ เป็นรูปแบบ ตามเทรนขาลงนะครับ แท่งยืนยันเป็นแท่งแดงนะ แท่งเขียวขึ้นมาปิดแก็บ ใต้แนวต้านนะครับ GU ตอนนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเขาปิดบนแนว ผมก็จะเข้าออเดอร์แท่งถัดไปได้เลยนะ แต่ถ้าทะลุลงไปก็ ไม่น่าเสี่ยงแล้วนะครับ ก็อาจจะจบงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ 3 ออเดอร์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ